เรียนดีงานดีหรือพยายามเป็นคนดีไม่ได้การันตีความสุข ถ้าขาดการเรียนรู้ข้อมูลชิ้นสำคัญนี้ TheMissingLink สวัสดีค่ะ ติ๊บสิริมตีนิมานเหมินนะคะ วันนี้เรามาถึง อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของกระจกค่ะ เราเขาไม่ต่างกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปถึงเรื่องกระจกเนี่ย ติ๊บอยากจะมาพูด ถึงเรื่องของการเรียนรู้ธรรมะนะคะ พระธรรมเนี่ยก็คือความจริงเนาะ จริงๆอ่ะเราสามารถเรียนรู้พระธรรมหรือความจริงเนี่ยได้ตลอดเวลาที่เราตื่นอยู่เลยนะ เพราะว่า พระธรรมก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆตรงหน้าของเรานี่แหละ เหตุการณ์ที่เราเจอหรือว่าผู้คนเรื่องราวต่างๆที่เราเจอนะคะ หรือว่าแม้แต่แม้แต่การที่เรานั่งอยู่ ในสวนเนี่ยแล้วเราก็สังเกตดูซิว่าต้นไม้เป็นยังไง สัตว์ที่เราเห็นอย่างมดหรืออย่างกระรอกเนี่ย เขาทำอะไรกันอยู่เขาเป็นยังไง แล้วสะท้อนกลับเข้ามา หาตัวเราเพื่อจะดูว่าเออแล้วเราเนี่ยเป็นยังไงล่ะ สื่อข้างนอกทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นตัวที่กระตุ้นให้เราอะได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเรา แต่ว่าการที่เราจะเรียนรู้สิ่งนี้ได้ เราต้องรู้จักวิธีการสะท้อนกลับมาหาตัวเรา ติ๊บจะเล่าเหตุการณ์ที่ติ๊บเจอเมื่อวานก็คือเหตุการณ์ที่ติ๊บไปขึ้นทางด่วนเนาะ แล้วก็ปกติติ๊บจะใช้ Easy Pass ก็คือว่าเราจะเติมเงินเข้าบัตรไว้เวลาที่เราผ่านด่าน เราก็จะผ่านไปได้เลย เขาก็จะหักเงินเราใช่ไหมคะ ทีเนี้ย อ่ะติ๊บก็เดินทางแล้วก็ผ่านด่านแรกพอผ่านด่านแรกติ๊บเห็นแล้วว่าเงินใน Easy Pass ติ๊บอ่ะ มันเหลือน้อยแล้ว พอมีโอกาสติ๊บก็เติมเงินผ่านออนไลน์นี่แหละ พอขากลับติ๊บก็ขึ้นทางด่วนอีก ปรากฏว่า ผ่านไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเงินในบัตรน่ะมันน้อยกว่าค่าผ่านทางเนาะ ติ๊บก็บอกเจ้าหน้าที่บอกว่าโอ๊ยเนี่ยพี่เติมเงินแล้วแต่เงินมันยังไม่เข้า เจ้าหน้าที่เขาก็เลยขอเอากล่องเนี่ยไปสแกน ปรากฏว่า มันก็ไม่มีเงิน ติ๊บก็เลยต้องถอยหลัง ซึ่งก็มีรถที่ต่อหลังติ๊บอ่ะ เขาก็ต้องถอยเหมือนกัน ติ๊บก็ต้องถอย แล้วก็ไปจ่ายช่องที่จ่ายเงิน แล้วติ๊บก็นึกขึ้นมาได้ว่า อุ๊ย คือที่บ้านติ๊บมีรถสองคัน ไอ้บัญชีของบัตรที่ติ๊บเติมเงินอ่ะ มันเป็นของรถอีกคันนึง มันก็เลยเงินมันก็เลยไม่ได้ถูกเติมสำหรับบัตรของคันที่ติ๊บขับอยู่ อ่ะ ก็ไม่เป็นไร ก็ทุกอย่างก็ผ่านไป ติ๊บก็จ่ายช่องจ่ายเงิน ก็ผ่านไปเรื่อยๆ ก็บอกให้สามีช่วยเติมอันที่คันที่ติ๊บใช้ให้ พอด่านต่อไปต่อไปมันก็ผ่านได้ ปรากฏว่า ด่านก่อนที่จะถึงบ้านเนี่ย รถคันหน้าติ๊บค่ะ เขาก็ติดอะประตูมันไม่เปิดให้ แล้วรถคันหน้าคันนั้นอะปรากฏว่ายอดเงินในบัตรของเขาอะ ก็เหลือไม่พอที่จะผ่านทางได้ ลองคิดดูนะว่าถ้าติ๊บเองอะ ไม่ได้เรียนรู้วิธีการสะท้อน มีใครเคยเป็นบ้าง ก็ต้องบ่นว่าอ้าวทำไมเข้าช่องผิดนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่ว่าวันเนี้ย ก่อนที่จะมาถึงด่านเนี้ย ก่อนที่จะมาเจอรถคันหน้าที่เขามีเงินไม่พอเนี่ย ติ๊บเองก็เพิ่งผ่านประสบการณ์เดียวกัน ว่าฉันก็พยายามเติมเงินแล้ว แต่ปรากฏมันเติมผิดน่ะ แล้วก็เลยผ่านช่องทางผ่านช่องไม่ได้ แล้วก็ต้องถอย รถคันหลังก็ต้องช่วยถอยด้วยเหมือนกัน ติ๊บมีประสบการณ์แบบเดียวกันเลยเนี่ยมาก่อน เพราะฉะนั้นนะติ๊บเข้าใจเข้าใจความรู้สึกของคนที่ตอนเนี้ยเขากำลัง ติดด่านอะผ่านไม่ได้ แล้วติ๊บก็มาติดเขา เพราะฉะนั้น ติ๊บก็ไม่ว่าอะไรเขาเลย เพราะติ๊บเคยมีประสบการณ์เดียวกับเขามาก่อน ติ๊บก็ถอย อ่ะ แล้วเขาก็ถอย พอถอยเสร็จ ติ๊บก็ พอเขาออกไปแล้ว ติ๊บก็ผ่านช่องทางไปได้ พอดีติ๊บอะ นั่งรถไปกับพี่ท่านหนึ่งที่เป็นกัลยาณมิตรของติ๊บ แล้วก็เขาก็กำลังที่จะเรียนรู้เรื่องของ การฝึกฝนตัวเองเนี่ยที่ให้สะท้อนเหตุการณ์ได้ ติ๊บก็เลย เขาอยู่กับติ๊บในตลอดเหตุการณ์นี้เลย ติ๊บก็เลยยก เคสเนี้ยมาเป็นตัวอย่างให้เขาว่านี่ไงเมื่อกี้เราก็ผ่านด่านไม่ได้ เพราะเงินไม่พอ ประสบการณ์ตรงแล้วเราก็เกิดความรู้สึกแหละว่าเออโอเคนะเราต้องถอยถอยแล้วก็เปลี่ยนช่องพอมาถึงตอนนี้ เราเป็นคนที่อยู่คันที่สองแล้วเราก็ต้องถอยถอยให้คันที่เขาติดอยู่เหมือนกันแต่เราไม่บ่นแล้วเราก็ไม่คิดที่จะบ่นด้วยเพราะเรารู้แล้วว่ามันไม่มีใครตั้งใจหรอกที่จะให้ผ่านด่านไม่ได้อะ แล้วเราก็ไม่ไปบีบแตรเขาไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาเราก็ถอยหลังแล้วเราก็ให้เขาออกเพราะ เมื่อไม่นานมาเนี้ยเมื่อสักครู่เนี่ยเราก็เพิ่ง เจอเหตุการณ์เดียวกัน นี่คือ กระจกค่ะ ก็คือว่า ถ้าเราเอาเขาถ้าเราสะท้อนเป็นอะ เราเรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้นเราเข้าใจตัวเราเองเราก็จะเข้าใจคนอื่น แต่มันก็จะมีวันอื่นๆที่บางครั้งอะ มันไม่ได้เกิดเหตุการณ์เดียวกันเนี้ย ต่อเนื่องกันแบบนี้ หลายๆครั้งเหตุการณ์ที่มันจะเป็นกระจกให้เราเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นต่อเนื่องแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้จากเหตุการณ์เนี้ยแล้วก็เอาไป adapt apply อ่ะเอาไปปรับใช้กับเหตุการณ์อื่นๆในชีวิตเราเวลาที่คนเขาทำอะไรไม่ดีกับเราอ่ะ เราเอาเขามาเป็นกระจกสะท้อนเลย ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเออในตัวเราหรือตัวเราเองอ่ะเคยทำแบบนี้ไหมเพราะตอนนี้เราเจอคนที่ทำเหตุการณ์ไม่ดีอยู่อ่ะ แล้ว เราเกิดความรู้สึกไงว่าอ๋อทำแบบนี้มันไม่ดีเลยฉันรู้สึกแบบนี้ ถ้าเรามาตรวจสอบได้ว่าเฮ้ยฉันก็เคยทำแบบนี้เราจะเข้าใจเลยว่า คนที่เขาถูกกระทำตอนนู้นที่เราทำอ่ะเขารู้สึกยังไงเพราะตอนนี้เรากำลังรู้สึกอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอ่ะ อยากจะปฏิบัติธรรมนะแล้วไม่ต้องการที่จะไปแบบไปวัดหรือไปอะไรที่ ต้องแยกตัวออกไปอ่ะในทุกๆวันอ่ะเราก็สามารถเรียนรู้ได้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้านี่แหละคือพระธรรมคือความเป็นจริงแต่ว่า ทุก ทักษะมันต้องมีการฝึกฝนนะคะถ้าเกิดใครได้เข้ามารับฟัง อี พี เนี้ยลองเอาไปฝึกดูนะคะลองเอาเหตุการณ์ที่ติ๊บเล่าเนี่ยลองเทียบเคียงกับตัวเอง ใครที่ยังบ่นอยู่แปลว่าเราเป็นนักโทษนักนักเอาผิดจับผิดคนอื่นน่ะเรายังเป็นนักโทษอยู่เออเหมือนเราจิตใจเรายังถูกขังอยู่ในเหตุการณ์นั้นน่ะแต่ถ้าใครอ่ะเจอเหตุการณ์ต่างๆแล้วสะท้อนเข้ามาตรวจสอบตัวเราเองได้เนี่ยจะกลายเป็นนักเอาประโยชน์ทันทีนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยอ่ะ ในการฝึกตัวเราเองเราต้องการจะเห็นตัวเองทุกคนเพราะเราเปลี่ยนใครไม่ได้เลยเราสามารถเปลี่ยนตัวเราเองได้เท่านั้นแต่เราจะเปลี่ยนตัวเราเองยังไงล่ะถ้าเราไม่เห็นตัวเราเองว่าเรายังมีจุดตรงไหนนะที่ให้เราพอจะพัฒนาต่อไปได้ เราก็ต้องอาศัยสิ่งรอบตัวเรานี่แหละค่ะเป็นกระจกสะท้อน เพื่อที่จะ จุดประกายให้เราย้อนกลับมาดูตัวเราเอ้ย เขาทำแบบนี้เออฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะแล้วฉันล่ะ แล้วเราล่ะเราเคยทำแบบนี้บ้างไหมอะกลับมาตรวจสอบตัวเอง แล้วถ้าเราแบบ แฟร์ๆกับตัวเราเองนะจริงๆแล้วอะไอ้ที่คนอื่นเขาทำไม่ดีอะเราก็เคยทำแต่เราไม่เห็นตัวเองเท่านั้นอะวันนี้ให้เหตุการณ์ที่เราพบเจอนั้นอะมันกลับมาเกิดประโยชน์กับเราเพียงแต่ว่าเราจะต้องหัดเชื่อมโยงให้เป็นนะคะจะเป็นจะเก่งได้ก็ต้องฝึกฝนค่ะแรกๆอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยทำไม่ได้ไม่เป็นไรทำบ่อยๆเดี๋ยวจะเก่งขึ้นนะคะ เราอะกับคนรอบข้างเรากับคนที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีจริงๆอะไม่ต่างกันหรอกนะเพียงแค่ที่ผ่านมาเราไม่เห็นตัวเองเท่านั้นเองนะคะลองฝึกแบบนี้ดูมันจะทลายความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเราว่าฉันดีฉันเก่งฉันนู่นนี่นั่นคนอื่นไม่ดีคนอื่นไม่เก่งคนอื่นทำให้ฉันเดือดร้อนเออเนี่ยแหละลองดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ทักมาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะคะสำหรับวันนี้ติ๊บลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ